แต่หลวงปู่ถือว่าเป็นวันมหามงคลทั้งหมด เป็นวันนั้น เป็นวันนี้ วันโน้น วันพระ ไม่วันพระ ทุกวันเป็นวันมหามงคลทั้งหมด เพราะหลวงปู่มีมงคลในความเคารพ ในศาสดาของตัวเอง ในธรรมในวินัย เป็นมงคล เช้าก็เป็นมงคล เที่ยงก็เป็นมงคล เย็นก็เป็นมงคล วันนี้ก็เป็นมงคล วันต่อไปก็เป็นมงคล ถ้ายังไม่ตาย ถอยไป ตั้งแต่เป็นฆราวาสก็เป็นมงคล มีแต่วันมงคลของหลวงปู่ทั้งนั้น และเป็นมหามงคลด้วย ไม่มีที่จะบอกว่าขาดตกบกพร่องใดๆ กับพี่กับน้องกับพ่อกับแม่กับวงศาคณาญาติ เป็นมหามงคลทั้งหมด ไม่เคยมีคำว่าก้าวร้าว บิดามารดา พี่น้อง ปู่ย่าตาทวด ลุงป้าน้าอา เห็นไหมล่ะ ระลึกถอยไป เป็นมหามงคลทั้งหมดเลย จนถึงปัจจุบัน ยิ่งบรรพชาอุปสมบทมา ยิ่งเป็นมหามงคลที่เลิศที่ประเสริฐ แต่ก็ใช้สมมติว่า วันนี้เป็นวันมหามงคล เป็นวันปวารณาออกพรรษา กาลครั้งหนึ่ง เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จจำพรรษาบนดาวดึงส์ เมื่อวันปวารณาออกพรรษา เสด็จจากดาวดึงส์สู่โลกมนุษย์ วันนั้นมนุษย์ประมาณไม่ได้ว่ากี่ล้านล้าน ที่ไม่ยอมกลับบ้านกลับช่อง เทวดาที่เป็นพวกลูกเทพ อยู่กับมวลมนุษย์กลุ่มนั้น ผู้ที่ทรงฤทธิ์ ทรงเดช ทรงอานุภาพที่เป็นเทพเจ้าชั้นจาตุม ที่ตามหลักพระสูตรว่าตายนอกฌาน คือได้ฌานได้ญาณน่าจะไปพรหมโลก แต่ว่าเวลาที่เกิดอาพาธหนัก สติขาดไปชั่วครู่ชั่วคราว เลยเกาะฌานเกาะญาณไม่ได้ ที่เรียกว่าตายนอกฌานนอกญาณ จึงมาเป็นเทพเจ้าชั้นจาตุมหาราชาชิกา แต่ก็ยังทรงฤทธิ์ทรงเดชด้วยอานุภาพนั้น ปกป้องอุบาสกอุบาสิกากลุ่มนั้นที่ประมาณไม่ได้ว่าเท่าไหร่ ผู้ที่มีฤทธิ์ก็แยกแผ่นดินให้เป็นช่อง ไม่มีกลิ่นของพวกมูตรพวกคูถ เวลาถ่ายหนักถ่ายเบา พื้นดินก็รับลงไป พระแม่ธรณีรับสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็น เปิดช่องให้มีอากาศอย่างสบาย ไม่มีกลิ่นอับ ไม่มีกลิ่นเหม็น ดูสิ พร้อมกันหมด ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์และเทวดา วันที่พระเจ้าเสด็จจากดาวดึงส์สู่โลกมนุษย์ จึงเป็นมหามงคลอลังการยิ่งใหญ่ที่สุด จนประมาณไม่ได้ แม้เราเกิดไม่ทัน แต่ถือว่าวันนี้เป็นวันมหามงคลของวันนั้น ด้วยความเชื่อความเลื่อมใส ที่ฝังลึกในใจ ถอนไม่ขึ้นและไม่คิดที่จะถอน เรียกตามภาษาธรรมว่าอาจลศรัทธาเต็มภูมิ ชั่งน้ำหนักไม่ได้ ลึก ฝังลึกด้วยความศรัทธานั้นยังไม่ได้ว่าลึกขนาดไหน ว่ากี่โยชน์ ยังไม่ได้ด้วยความศรัทธา นี่เมื่อศรัทธาในสมณโคดมพุทธเจ้า มันจะฝังลึกแบบนี้ นี่ทางเดินเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล วันนี้จึงเป็นวันมหามงคล วันที่พวกเราชาวพุทธรวมตัวกันในวัดวาอารามนั้นๆ ในวันปวารณาออกพรรษา บางบ้านทางด้านอุบล เป็นการไหลเรือไฟตามแม่น้ำโขง วัดวาอาราม ก็แห่เทียนสีผึ้ง ทำเป็นปราสาท ในวันปวารณาออกพรรษาก็มี เข้าพรรษาก็เป็นการแห่เทียนทำเป็นรูปร่าง ที่ตระการตาดังที่เห็น คิดว่าจะได้บุญได้อานิสงส์อันยิ่งใหญ่แห่งอามิสทาน ก็สาธุ ดีกว่าที่จะใช้ความคิดนึกตึกตองไปในทางที่มันเลวๆ ทรามๆ บางวัดวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันมหามงคล เป็นวันศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธ ก็มีการเวียนเทียนรอบสถานที่มหามงคล บางวัดที่ไม่รู้ก็คิดว่าวันนี้เป็นวันมหามงคลจึงจ้างพวกมหรสพเข้าไปร้องไปรำไปเด้งไปอะไรในวัดวาอาราม เพราะคิดว่าจะได้บุญได้อานิสงส์ นานาจิตตัง เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย แต่ให้ทราบว่าหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่มีแบบนั้น ที่จะให้เรานำสิ่งที่ปฏิกูลเน่าเหม็นเข้าไปในวัดวาอาราม วัดวาอารามเป็นสถานที่สะอาดสะอ้าน สถานที่บริสุทธิ์ สถานที่สร้างบุญสร้างกุศล แม้นเวียนรอบโดยการเวียนเทียน ที่เป็นอามิสทานแห่งเทียนธูปดอกไม้ก็ตาม ก็ยังมีอานิสงส์มากมายก่ายกองด้วยความเคารพ ถึงจะเป็นอามิสทาน แต่ทำด้วยใจที่มีความเคารพ นั่น ใจตัวนั้นเคารพเลิศประเสริฐกว่าอามิสทานที่เป็นธูปเทียนผ้าดอกไม้ จึงพร้อมด้วยทั้งอามิส และทั้งธรรมทาน อามิสทานทั้งธรรมทานด้วย ใจที่เลิศที่ประเสริฐตัวนั้นพึงรักษาไว้อย่างดี ในวันมหามงคลวันนี้ที่เป็นวันปวารณาออกพรรษา เราทำบุญทำกุศลตั้งแต่เช้า รักษาศีล ผู้ศีลห้าบริสุทธิ์สมบูรณ์บริบูรณ์ก็เยอะ ศีลแปดที่สมบูรณ์บริบูรณ์ก็เยอะ รวมกันทั้งวันจนถึงช่วงเย็น จึงมีเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยที่เป็นอามิสทาน พร้อมทั้งใจที่มอบกายถวายชีวิต ซึ่งเป็นธรรมทานพร้อมกันเสร็จทั้งอามิสทานและธรรมทาน ที่หลวงปู่ได้ปรารภธรรมตั้งแต่เบื้องต้นจนถึงบั้นปลาย รวมแล้วก็คือใจให้มีความเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ อย่าเอาใจไปฝักใฝ่ในทางโลก ให้ใจฝักใฝ่ในทางธรรม ในความเคารพในพระพุทธเจ้า อากัปกิริยาภายนอกที่เป็นอามิสทาน มีอานิสงส์ไม่มาก แต่ภายในคือใจตรงนี้ ที่เป็นธรรมทาน มอบกายถวายชีวิตให้กับพระพุทธเจ้า นี้แหละเลิศประเสริฐกว่าอามิสทานที่เป็นเทียนธูปดอกไม้ ทำใจให้เป็นดังภาชนะ รองรับบุญกุศลที่เกิดขึ้นภายในใจนั้น แม้นี่เป็นอามิสทานก็รวมลงในใจนั้น ให้ธรรมทานคือใจสว่างไสว ทานแบบไหนที่เรียกว่าธรรมทาน ทานใจให้กับพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ว่าเป็นอามิสทานพวกนี้ที่เป็นเทียนธูปดอกไม้ เอาใจนั่นทานพระพุทธเจ้า เวียนสามรอบ ในศาลามหามงคลนี้ รอบแรกระลึกถึงพระพุทธเจ้า รอบสองระลึกถึงพระธรรม รอบสามระลึกถึงพระสงฆ์ ทำใจให้สะอาดสะอ้าน ทำใจให้เป็นดังภาชนะที่เลิศที่ประเสริฐ มอบให้กับพระพุทธเจ้าอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ สิ่งของภายนอกมอบไม่ได้ เทียนธูปจุดไปแล้ว ก็ถึงกาลเวลาก็สิ้นสุดไป แต่ใจนี้ นี้แลตัวนี้แหละ เป็นสิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐ เทียนธูปจุดไหม้ไปหมดแล้วตามกาลเวลา แต่ใจไม่มีคำว่าหมด ในความเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ นี่แหละใจนี้จึงเลิศจึงประเสริฐจนประมาณไม่ได้ ใจจึงเป็นมหามงคลอันยิ่งใหญ่ ทำใจให้สะอาดสะอ้าน มอบกายถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้าเถิด จะได้บุญมากได้อานิสงส์มาก ทานกายทานใจ ดีกว่าเป็นอามิสทานภายนอก พุทธเจ้าตรัสยังไง เอาอย่างนั้น มอบกายถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้า จะได้บุญมากได้อานิสงส์มาก มหามงคลจึงจะเกิดในปัจจุบัน ปรารถนาสิ่งไหน ต้องการสิ่งใดในปัจจุบัน ก็จะสมปรารถนาในสิ่งที่ปรารถนาในสิ่งที่ต้องการนั้น หากแม้นยังไม่ถึงมรรคถึงผล ยังไม่สามารถโค่นอวิชชาได้ อานิสงส์นี้ก็จะเพิ่มพูนพอกพูนต่อภพต่อชาติ จนถึงที่สุดแห่งการเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล นี้แลคือหลักคำสอนของพุทธเจ้า เมื่อฟังแล้วก็พึงนำมาพินิจพิจารณาไตร่ตรองรวมลงที่ใจ มอบกายถวายใจให้กับพระพุทธเจ้า ต้องการสิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐแบบไหนก็จะสมปรารถนานั้นๆ ดังที่ได้ปรารภธรรมตั้งแต่เบื้องต้นต้นจนถึงอวสานแห่งการเทศนาสั่งสอน นำสิ่งที่หลวงปู่ได้ปรารภธรรมสั่งสอนหรือเทศนาสั่งสอนลูกนั้น น้อมลงสู่ที่ใจ นำไปประพฤติปฏิบัติ มหาบุญมหากุศลก็จะไหลรวมลงสู่ที่ใจของลูก ในปัจจุบันลูกก็จะสมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง ดังที่ลูกต้องการ ขออนุโมทนาสาธุ